บ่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 ว่าเจ้าของเด้
โอ้ย
เออว่าโทษ
บ่โทษเจ้าของเด้โ
โอ้
หมู
ทษ
ย
เล่นว่า
เจ้าภาพผู้เด้
เออโทษหมู
ตะกี้
ว่าเจ้าภาพเอาหมูมาให้กินน่ะ
บ่ลำตะกี้ลำไปบ้านไหนก็สั่งเจ้ามาถามทุกบ้านอีดีเลย
ถามอี
อันบ่ลำกินหมูเนี่ยพ่อค้ามาเนี่ย
ถามเท่าทุกมือนี่ทุกมือนี่ก็ยังถามอยู่
โอ้ย
ยังมีถามอยู่คนรุ่นเก่าๆครับคนรุ่นเก่ายังมีถามอยู่ทุกมือนี่ก็ได้
อืม บ่ลำกินหมูเนี่ยพ่อค้าเนี่ย นั่นแหละ โอ้ยล่ะเอ้ย
กินไว้แล้วมันแซ่บ
มันหมูนี่กินได้หมดทั้งแนวล่ะแต่สี่ขาโยกเป็นตางูสังกังเท่านั้น
อ่า เอาบัดนี้มัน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 เป็นหยังพอแต่กี้เพิ่นคือถามว่าคืออ่าหมอลำมันผิดหมู
กินหมูนี่หมูมัน
แฟนแต่งงานฉันเลยอกหัก มีความช้ำหนัก มาพักอยู่ลพบุรี โรงแรมชั้นสองเข้าจองที่ห้องเบอร์สี่หลับตานอนทอดถอนด้วยดีนอนที่นี่สองคืนแล้วเรา พอคืนที่สามสองยามกว่ากว่า ที่ห้องเบอร์ห้า มีเสียงพูดจา เบาๆนอนฟังน้ำเสียงใกล้เคียงคล้ายเสียงแฟนเราแนบหูฟังข้างฟ้าเบาๆเหมือนแฟนเราที่เขาฆ่าฉัน ไม่สับประดนแต่ทนนิ่งอยู่ไม่ไหว ปีนมองลอดช่องลงไป หัวใจฉันมันชักสั่น แสงไฟสว่างเห็นเขานั่งหยอกล้อเล่นกันเขามาดื่มน้ำพึ่งพระจันทร์แฟนฉันนั่นเองละนา ปีนลงกลับมาคว้าผ้าเสื้อใส่ ฉันทนไม่ได้ ต้องไปให้ไกลลูกตา จะไปให้พ้นเกลียดคนที่ห้องเบอร์ห้าอยู่ทำไมให้ช้ำอุราลาแล้วลาเบอร์ห้าหลอกลวง ปีนลงกลับมาคว้าผ้าเสื้อใส่ ฉันทนไม่ได้ต้องไปให้ไกลลูกตา จะไปให้พ้นเกลียดคนที่ห้องเบื่อ อยู่ทำไมให้ช้ำราลาแล้วลาเบื่อหลอกลวง ย้อนยุค ย้อนยุค
เพลงตัวนี้พ่อได้ฟังทีแรกพ่อให้บ่เนี่ย
เนี่ยเพลงเนี่ย ให้ให้น้ำ
ให้นำว่าจักไปยังเท้าเออ
ไปได้แล้ว
บ่แม่นคิดพ่อเจ้าของ
เออ
บ่ได้เข้ากับชีวิต
เออ
ให้น้ำมาไปหยังละเท่าเอ้ย
เออไปยังเท้าเอ
เห็น้ว่าเห็นว่าพอเหย้าเราเป็นสี่น่ะเราสิมักเพลงสายันที่สุดเลย
ย มักตัวมักตัว
เห็นว่าเราเราให้ขับรถเราเราใส่พี่ลองให้ในรถไปฟังเนี่ย
ครับ
อืม
เรามักที่สุดคือเพลง ขวัญใจคนเดิม
เออ
มาเจอคนเดิมโอ้นั่นมักนะ
ไม่ มีใครเข้าใจตัวผม ขาดซึ่งความนิยม
หาถึงความนิยม
ในสังคม
ในสังคมคนดัง
คนดั งผมผิดอะไร หรือเขาจึงถือความเกลียดชังเหมือนทำเมินแกล้งเดินให้หลัง เหมือนผมยังคนร้าย ก็ใจก็เดิม
โอ้เนี่ย
คือคัก
<coughs> พอมาดนตรีมัน
อืม
ดนตรีมันสวนดี
เนื้อหาก็ดี
เนื้อหาก็ดี
ทำนองก็ดีป่ะ
ทำนองก็มาแปลกว่าบ้าน
ทำนอง
คือเกียร์เกียร์ห้องเบอร์หาเนี่ยที่คันเฮาเรียนแท้ๆนี่เรียนยากๆแต่มันเป็นมันเป็นเขาเอิ้นภาษาอังกฤษเขาเอิ้นว่าขี้เสลอนี่หลายมันกับขี้จอนหลายน่ะมันสิเรียนยากเด้
อ่านผู้ร้องเนี่ย
เกียรติห้องเบอร์ห้าเนี่ย
แม่น
อ่า
ผู้
คนต่อคนแต่งทำนองแต่งเก่งอ่ะนะ
ครับ
ผู้เดียวคู่ยังก่อผู้แต่ง
เป็นทหารนะครับเป็นทหาร
ว่าผู้นี้ก็
ทหาร
<coughs> ร้องดีว่าใช่ยังผู้นี้
เราเราเราลองลองดีกันแต่ว่าเราแต่งเอง
พุทธ คนแต่งเนี่ย
ผู้แต่งนี่เหรอ
อืม
อ่าเจ้า อ่า
คนเป็นคนรอขึ้นได้ไอ้นี่ก็ได้
ครับ
แม่น
ตอนนี้
ผู้แต่งเพลงเกียรติห้องเบอร์ห้าเนี่ย
เออเออยังมาเดี๋ยวผู้นี้ผู้แต่งเพลงอันนี้ละเมื่อกี้คนเดิมนี่ละ
ทหารทหาร
เออเป็นเป็นคนไหนที่ร้องเพลงสายันเห็นเนี่ยผู้นี้ละ
โอ้เราสิแต่งออกมาจากชีวิตจริงเราบ่เนาะ
ร้องเพลงนี่พอเคยไปฝึกเลยฝึกเสียงนี่แต่ฝึกบ่ได้บ่ได้
ฝึกเสียงฝึกอะไรที่ของฝึกอะไร
เสียงนี่เสียงนี่ คนมาร้องเวลาห้องอัดเนี่ยเขาห้ามร้องแห้ง
อืม
เวลาเสียงนี่มันให้อยู่ระดับเดียวกันหมด
เขาสิเล่นเขาสิเล่นเองมันเนาะ
ครับ
เออเขาจะให้มีว่าแดงขึ้นแดงลงมันเห็นบ่ได้บ่มวนเพลงเรามีเสียงไม่เสมอ
อื ม โอ
อืม้ กดไว้
ครับ
ใช่ไหม พอแฟนแต่งงานนี่ก็ถึงมาถึงมาสูงสูงแล้วที่ตัวกระสูงสำคัญนั่นแหละบ่ให้บ่นี้จากกันที่นั่น
อื ม
พอแฟนแต่งงานฉันเลยโอ้ข้างเกิดบ่ได้
บ่ได้ เออ
นี่เลยที่
บ่ได้ขี้ นี่ล่ะก็เลยเห็นบ่ชลิน
เออ ครับ
ที่แกอาปากร้องเพลงในกรมที่ปูเหงือกมีผู้เดียว
ครับ
ร้องเพลงเสียงในปูเหงือกมีชลินนันทนครผู้เดียว
อืม
จากนั้นคนร้องในงานไม่ อันนั้นเพิ่นเรียนเรียนแบบคนอยู่ดอน
ครับ
อยากอะไร
อย่านะพาเลย
อืม
มันหัวยังเมาเรื่องมันยังก็
เนี่ยบ้าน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 นี่ละบ้านสสนี่ละบ้านเอ่อย่าย
นี่ล่ะ
ไอ้งนนี่ละ
เรียกว่าบ่บาปี
กุมภาวาปี
เออว่ากุมภาวาปีบ้านไอ้งนนี่ละ
นี่ล่ะมันมีผู้เดียวเรียนแบบก็เออเสียงบัวไอ้สาว
ครับ
เสียงบัวสาวก็ลองขึ้นนี่
เออ
สมัยนั้น
ลองน้ำน้ำเสียงอาจารย์
เออเออ
สมัยก่อนนะสมัยก่อนผมไปเบิ่งสมัยพออยู่ปฐมเนาะอยู่ปฐมแต่สมัยนั้นน่ะ
ชลิน
ผมไปเบิ่งพอใหญ่กล้วยบ้าน บ้านหินขาวเนาะ
มันน้องกู มันขาว
บ้านหินขาวน้องกูเนี่ยเราลองเพลงสายันออกมาเนี่ยป้าคันบ่เบิ่งหน้าวันสายันเลย วันนี้ไม่รักก็ไม่
อืม
เป็นไร คือคักคือแน่มันเถอะบัดนี้ท่านโดนจะค่อยเหย้าออกมาเลยเมื่ออีหลีปฐมในยุคมันยุคยุคยุคนี้ก็เบิ่งเลยบ่ได้ว่าเด้อแต่ยุคนั้นนี่คักอีหลีเนาะนักร้องมี
ครับ
ยุคยุคนั้นมันคนสากฟัง
เสียงอีหลี
คนสมัยแตะกี้มีแต่ผู้เสียงดี
ยุคยุคสมัยมันยกมันมันยุคอ่า คอม ยุคอ่าโทรศัพท์มันก็เริ่มต่างกัน
แต่ก่อนนี่คักอีหลีเนาะปฐม
สมัยนั้นมันก็ไฟเขียนเอาไฟเนาะ
ครับ
ไฟบ่มีไฟฟ้าเนาะ
แม่แม่ใหญ่เมานี่อันล่ำนี่ สากเลยเขาให้น้ำคนให้น้ำ
อืม
คนให้น้ำซื้อมือหายากได้ซื้อมือนี่หมอลำบ่มีใครใครมีคนให้น้ำเนี่ยเดี๋ยวนี้บ่มี
บ่แล้ว
ตัวโกงตัวโกงก็ว่าไปซื้อของอะไรสิพ่อไปเลย
บ่บ่บ่
ไปซื้อของยามเช้าบ่ได้เขาบ่ขายให้เลยบ่
บ่บ่ได้ ดึกขวดดึกค้อนก็ถือไปที่แล้ว
ซื้อมือนี่ตัวโกงเขายังมัก
คือว่านี่พอว่านพอไปงาน ริมฝีปากโน้น
งานอย่างนี้พี่ป่ะ
โอ้อ่าเอาเอา
งานศพ งานศพไปร้องเพลง เขาเอาดนตรีขึ้นมาเลยแม่
อ่า
เออ
ดนตรีมันน้ำเดินขอนแก่นแม่
ครับ
ห่วยเอาเอาขึ้นมาสิเอาลำลำเลยพ่อใหญ่ลำเลยพ่อใหญ่พ่อน่ะ
เออ
ร้านแซ่บคุ้มเสียงเนาะ พ่อใหญ่พ่อใหญ่พ่อน่ะก็เลยร้องไปเขา เพลงอย่างเราเพลงตัวร้องในเวทีเนี่ยตัวค่อยเป็นหมอลำน่ะ
ตัวค่อยเป็นหมอลำ
ลองฟังจังนั้น
ตัวค่อยน่ะเป็นหมอลำ
เออตัวค่อยแค่แค่ขี้คิ้วขี้เกลียวยังน่ะ
อ่า
แต่แต่
ตัวค่อยนั่นเป็นหมอลำ ตัวค่อยนั่นเป็นหมอลำพอคำลงมาก็เขียนตาขีดคิ้ว ทั้งสีสิวสี เขียวสีดำ ทั้งสีสิวสีเขียวสีดำแป้งไฟทาประจำคือแป้งสิงคโปร์ เครื่องแต่งตัวราคาบ่พอพันหาเอาลูกหมากงั้นน้ำขอบกระถินวัดป่า ไปตำใส่กามีแต่คนเอินดาไปลำใส่กามีแต่คนเอินดาเหลียวบึงเสียงบอกกับกากะอยากมาลำน้ำเพิ่น บางเอินบอกให้ไปรับจ้างดำหน้าไปเลยไม่ขุดสามึงจังสิได้เงิน ตัวข่อยก็เพียงลำหาเงิน ตัวข่อยก็เพียงลำหาเงินอดสาฟังไปเกินกะสามเสียงผมดี ขอว่อนวายไอ้ไส้เอื้อยพี่ ขอว่อนวายไอ้ไส้เอื้อยพี่เสียงผมเป็นจังสี จังสีเสียงผมนี่บ่นัว บอกแล้วตัวเจ้าภาพไงศรัทธาบอก แล้วตัวเจ้าภาพไงศรัทธาอย่าสิเอาหมูมา ให้พวกหมอลำกินมันคอยแหบ หมอลำกินหมู เออตีบาลีตีน้ำ
หมอลำกินหมูหมอลำกินหมูเอาได้กินตัวนี้สิลีเด้
บ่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 ว่าเจ้าของเด้
โอ้ย
เออว่าโทษ
บ่โทษเจ้าของเด้โ
โอ้
หมู
ทษ
ย
เล่นว่า
เจ้าภาพผู้เด้
เออโทษหมู
ตะกี้
ว่าเจ้าภาพเอาหมูมาให้กินน่ะ
บ้านอันที่ลำไปบ้านไหนก็สั่งเจ้ามาถามทุกบ้านอีดีเลย
ถามอี
อันบ่ลำกินหมูเด้พ่อค้ามานะ
ถามเท่าทุกมือนี่ทุกมือนี่ก็ยังถามอยู่ยังมีถามอยู่คนรุ่นเก่าๆ
โอ้ย อืม บ่ลำกินหมูเนี่ยพ่อค้าเนี่ย
ครับคนรุ่นเก่าๆยังมีถามอยู่ทุกมือนี่ก็ได้
นั่นแหละ โอ้ยล่ะเอ้ย
กินไม่ได้หรอกมันแสบ
มันหมูนี่กินได้หมดทั้งแนวล่ะแต่สี่ขายยกเว้นแต่งูสังกังเท่านั้น
อ่า เอาบัดนี้มัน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 เป็นอย่างพอแต่กี้เพิ่นคือถามว่าคืออ่าหมอลำมันผิดหมู
กินหมูนี่หมูมันมัน
มันมัน
ทำให้ข้อเนี่ย
อ่า
มันมันเสียงแตก
โอ้
อย่างก็เดี๋ยวก็ที่เขาล่ำล่ำ
เขาว่า ข้อข้อมันเสียมันบ่ลงประมาณนั้น
เออคือว่าข้อนี่กี่หมอลำที่มันจะมีขี้เดียวกันหมดเนี่ย
ครับ
ล่ำแค่ดวงเดียวว่าต่อ
เออซีไป
อืมอืม
แค่ดวงเดียวหมอลำพัวห้อย
เรื่อยหมด
อ่า
หมอลำคำว่า คันบ่ถือขี้กันมันก็ล่ำหมดผู้ละคนก็โอ้เสียงข่อยคือบ่ถือหมูหมดนี่มันคือเนี่ย
เออ
เออ
มันก็เลยมันแปลเป็นสันเนี่ย
อ่า
ก็เลยห้ามกินหมู
ก็เลยห้ามกินหมูเพราะว่าหมูหมูหมูนี่เพิ่นมีมัน
มีมัน
อ่ามันมันตัวนี้อาจจะไปอ่าเป็นเนืดอยู่ข้ออาจจะเฮ็ดให้ข้อบ่โล่ง
มัน เออ แล้ว
ตีความหมายไปจังซั่น
อะไรที่ว่าเอสบดีพี่น้องก็บ่ได้นะมันมันมันหมูมันมันหมูเห็ดมันคือเขา
เออมันหมูอยู่ข้อ
เออ
เออ
ดาวดังก็บ่ได้เด้อ
อืม อ่าก็เลยก็เลยตีว่า
เป็นน้ำหมู
เป็นน้ำหมูอืม
ตั้งแต่ทองเสียงบ่ดีแล้ววะ วันนี้ก็สิสมควรยังไงเดี๋ยวบอกว่านี่โดนเลยเนี่ย
เออเออ
โดนเลยนี่หมด ขอให้ท่านมีอายุวันนะสุขะพละความเจ็บอย่าได้ความ
เดี๋ยวว่าท่านในวัดสวัสดีในคลิปนี้
เฮ้ยอะไร
คลิปนี้ก็ท่านในวัดสวัสดีสวัสดีก็ท่านในสวัสดีนี่เอาสวัสดีน้ำล่าความเลย
สวัสดีลาบ
เออ
เอาสวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพครับความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อครับวันนี้
ลาบเลย
ขอท่านมีอายุวันนะสุขะปฏิภาณธนสารสมบัติ
ครับ
หางหางมีมีสู้กูสู้คนมีเงินร้อยบาทเป็นร้อยล้านสู้กูอยู่คนเดิมเมื่อนี้พอสุขไปยาวเลยครับ
ครับผมบ่าวโจศักดิ์ใจดีอาจารย์ชัยศิลป์นาวทุงคำให้
ขอกล่าวคำว่าสวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ